สวัสดีครับวันนี้ผมมีที่ดิน150ตารางวามานำเสนอนะครับ อยู่ติดถนนเลียบคลองห้ารังสิตนครนายก การเดินทางก็สะดวกนะครับ ถ้าเรามาจากเส้นมอเตอร์เวย์นะครับเราจะผ่านด่านธัญบุรีครับ เราวิ่งไปเรื่อยๆนะครับ ให้เราเบี่ยงออกถนนรังสิตนครนายกนะครับ พอถึงตรงนี้ ให้เราตรงไปที่เขียนป้ายว่านครนายกนะครับ ครับเราลงซ้ายเลยนะครับเพื่อจะวนเข้าสู่ ถนนรังสิตนครนายกครับ เมื่อเรามาเจอถนนรังสิตนครนายกให้เราวิ่งตรงไปเรื่อยๆนะครับ พอมาถึงคลองห้าให้เรากลับรถเข้าถนนเลียบคลองห้านะครับ เราเลี้ยวขวาเข้าถนนเลียบ คลองห้าเลยครับ ตรงไปประมาณ5กิโลเมตรครับ แล้วเราก็ จะเจอไฟแดงข้างหน้านะครับ ผ่านเทคโนธานีครับ เมื่อถึงแยกไฟแดงให้เราเลี้ยวซ้ายครับ เมื่อเลี้ยวซ้ายมาแล้วจะข้ามสะพานข้ามคลองครับ พอลงสะพานมาแล้วนะครับให้เราเลี้ยวขวาครับ จะสังเกตว่าถนนเส้นนี้ครับเป็นถนนลาดยางทั้งเส้นนะครับ เราวิ่งตรงไปอีก200เมตรครับ วิ่งถนนลาดยางไปเรื่อยๆครับ แล้วก็จะมาเจอที่ดินของเราอยู่ด้านซ้ายมือครับ ที่ดินแปลงนี้หน้ากว้าง 16.7 เมตรลึก 36 เมตรครับ แปลงที่ดินสวยมากครับติดถนน2ด้านเลยนะครับเหมาะสำหรับ สร้าง ที่พักอยู่อาศัยได้เลยนะครับ ที่เป็นแปลงมุมครับติดถนน2ด้านครับ ที่ดินเป็นรูปแปลงสี่เหลี่ยมผืนผ้าสวยมากครับ สภาพแวดล้อมดีมากนะครับ ให้สังเกตนะครับ ถนนกว้างมากครับ กว้าง ขนาด 6 เมตรครับ สิ่งอำนวยความสะดวกก็ครบครันนะครับ ปากซอยมีเซเว่นนะครับ ใกล้เทคโนธานีเพียง 1.2 กิโลเมตร ใกล้ราชมงคลคลอง 6 6 กิโลเมตร ใกล้ที่ว่าการอำเภอธัญบุรี ถ้าท่านสนใจทรัพย์ของเรา ติดต่อสอบถามเพิ่มเติมได้ที่เบอร์ด้านบนนี้เลยนะครับ ถ้าถูกใจคลิปนี้ อย่าลืมช่วยกันกดไลค์ กดติดตาม ที่สำคัญนะครับ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดทรัพย์ดีๆใหม่ๆของเราในคลิปต่อๆไปด้วยครับ